สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า คุณยายสับหน่อไม้อีกละ
มันก็ซับได้สองมื้อ
สับอีกแล้วสับอีกแล้วหน่อไม้เพิ่นมีแตะหน่อใหญ่ๆอวบๆมึงโห4 หน่อ50 บาทไซส์เดียวกันหมดเลย พี่ยายมาเอาหน่อทางพี่เอาอยู่บ่ซั่น พูน
โอ้
พูน
หน่อเข้าขา
พอคักแท้นี่ยายเอาอีกหน่อหนึ่งนี่ทางนี้
ไหน
หั่นดิ
ว่ามันสองหน่อติดกันหน่อนึงมันยังหนาอยู่
เอายายบ่เอาบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งให้มันต้องซับ
ปอกอเดียวก็ได้แล้วเบิ่งได้ถุงกว่าละเออนั่นน่ะ
สองขยะ
สองมื้อสามมื้อตัดเทื่อหนึ่งเพราะว่าอันนี้น้อยคุณยายบ่เอามันก็เลยได้ตัดดู
มันบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่มันเอาไปมันก็เปลืองเนาะยาย <laughs> เอาไปมันก็เป็นห้าหกหกเจ็ดอันพอแล้ว50 บาท อันนี้พัดสี่อันอ๋อยายสับอ่อนยายมันถึกอันน้อยบ่
อันน้อยเห็นไหมเห็นไหมอันน้อย
มันซ้อนกัน ตัวนี้อ่อนขนาดเลยตัวนี้อึ๊บโอ้หกนอเลยก่อนนี้พี่น้องจ๋าเอาหลายบ่ได้ดอก เอาไว้เธอหน้าสองมื้อสามมื้อซับเออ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 ซับน้อยหลายมันเปลือง เป็น10 อันหนละยังได้50 บาท เอาอันน้อย
ตัวนี้อ่อน
ฮะ
ตัวนี้อ่อนเลยทีเดียว
เบิ่งโหอึบ
โอ้ตัวนั้นน้อยๆมันก็จะขาย
ยายไปสะมันหยังเอาแต่โตมันผลหั่นล่ะโผนโผนน่านซับแข็งๆซับเพื่อไปซ่อมพี่น้องจ๋าซับอ่อนๆแล้วไปซ่อมออกอีกมันแห้งสิหดไปอีก ที่ซับแข็งนี่ซับเพื่อไปซ่อมไปต้ม ถ้าเฮาซับอ่อนนี่ฮันถ้าเอาไปต้มเฮาไปอันนั้นมันดำเฮาก็ต้องได้ตัดอีกเนาะยาย
งาม
ถ้าตัดอ่อนแห้งไปซ่อมแห้งเข้าไปอีกมันสิอันนั้นมันสิหดเข้าไป ที่คุณยายซับแข็งๆคือเผื่อซ่อม
ขยายหลายๆปีหน้านี่พี่น้องเอ้ย ได้ผลละได้ผลละ
พูน พูน
ทดลองได้2 ปีได้ขายละ
ปอสองกอ
ปีที่2ได้ขายเลยพี่น้องจ๋า
เกินคาดเกินคาดสองกอได้นี่
เฮ็ดน้ำผึ้งเฮ็ดน้ำผึ้ง
มีบ่ยายตัวนะ
ขยายได้หลายปีนี้
สองกอสามกอก็ได้แล้ว เออ พูน พูน
เออนี่ซ้อนสอง
อ๋อตัวผู้ออกจากป่าเป็น กิโลเมตร
ตัวนี้ก็4 5
เออ สิได้ โห เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ออกป่านเฮ็ด คักแท้เฟ้ยออกอยู่แตะป่าเฟ้ย
ขายก็ง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยเห็ดน้ำผึ้งนี่ โอ้สับละ
อ่อน
เด่นเด่นตะเปิดนะเออเห็น
สับลูกมันบ่เออสับลูกมัน สับหัวจุกลูกมัน
มันสับละโอ้
บ่เป็นหยังดอกปลายมันซื่อๆ
หลายโพด หลายโพด เอาไว้ก่อนเนาะ
เออ
หน่อย อันนี้ไป
เอาสองอันนี่ก็พอ จั่วโลด เปลี่ยนเสียงใหม่ได้มือนี้เปลี่ยนเสียงใหม่ พูดนะโอ้โหเสียงจั่ว
ต้องเอาขี้ฝุ่นมาถมอีกเนี่ย
โพ ปอส เต็มคุ
สองกอได้พี่น้อง
<laughs> สองก่อ
ได้เต็มคุ
ป้ามีแต่หน่องามๆหน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งของคุณยายออกขายเต็มทีเลยปีนี้
จ้า อ้าวบางในหัวกล้วย นอนอยู่ข้างๆเหือนกับโบเห็น
มันตีบมันบ่งามยาย
อยู่บ่งามจ้ะ งามกว่า
สองก่อสามก่อ โอ้ยมือนี้สิได้ละเออโอ้ย ส้ม
เป็นบ่นี่ว่ามันตายอยู่นี่ ตรงนี้
มือนี้สิได้หลายเกินคาดอยู่มือนี้อันนี้ก็
เฮ็ดข้างๆเหือนกับบ่เห็น
ที่สั่ง <laughs> เออ เฮ็ดบดเต็มต่อ
เต็มตอก
มันบ่เคยออกคือก็บ่ได้มาแวะเบิ่งแล้วเนาะ เฮ็ดมันเฮ็ดเสือมันอันนี้มันเป็นเฮ็ดธรรมชาติบ่เป็นหยังดอก
เต็มตอก
เฮ็ดธรรมชาติ ต่ออยู่ใส่ออกอยู่หัน ถ้ามีต่อ
นอนนี่งาม
จั่ว นี่เออโอ้ยหมดสมอ๋อจั่วเลยผู้พี่น้องจ้าผู้ แต่สะอ่อนค่ะ พี่ข้างหนึ่งอีกอันหนึ่ง ป๊าตัวนี้แห้งอ้วนขาหมูเลยตัวนี้ โอ้ จั่วนานโอ้ยเอาเสียมอยู่เหือนมาให้คุณยาย เบิ่งโห โหเป็นก็อ๋อผู้ฟังโลดเสียงคุณยายซับ
เอาไปไหน
อยู่กลางโกผู้เดียว อึบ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  นี่ป๊อดตัว มองโห โอ้หนักหนาไปเลื่อยนี่ยายนี่ตั้งกระดกอยู่
มันยังบ่มากันได้
มันสูงนะได มัน เอาไปใส่กับหน่อใหญ่ หน่อใหญ่โพดผัดสิบ่ได้ฮอดสีเด้ เอาไปคะกันนี่
ตัวนี้ก็นั่นได้
บ่ต้องเอาตัวนะโห
มันตัวเนาะ
ซ้อนสองซ้อนสาม อีกสองสามมื้อ
ถ้าพระท่านได้ปลูกได้พี่น้อง
มึง
เห็ดน้ำผึ้งไผ่บงหวาน
โอ้
คุ้มเป็นคุ้ม2 ปีได้กินเลย
อันนี้ก็ได้สองหน่อ เอาอยู่บ่ยังบ่ต้องเอามันสั้นตัวนี้ เอาตัวนี้เอาไปคะกันหน่อยหน่อใหญ่มา น่ะ ไป บ่พักบ่หลายก็เก็บ หน่อไม้หน่อมันตามมันนี้ละไป พักตายหมดพี่น้องจ้าหอนวังนึงเนี่ย พักมะแข้งมะเขือตายหมด
มันก็บ่ใหญ่พอ นี่ดิ
อันน้อยๆก็เอาโลด
เอาโลดอันที่มันชื่อนะ นี่เอาไว้ก่อนเนาะ
ขุดเบิ่งดูบางทีมันยาว
บ่
มันยาวก็เอาแล้วเราไปคะยายมีหน่อใหญ่อยู่ได้ผู้ สี่หน่อใหญ่พอบ่ได้อีกเกินเป็นโล น่าน อ๋ออันนั้นมันตาย
ตายแล้วคำศัพท์มันศัพท์หลายอันไร
มันซ้
นี่ดินี่เห็นแบบนี้มันซ้อนกัน
อนกัน ยายสับ
มันก็ตายล่ะ
<laughs>
เน่าล่ะ มันสับมันหลายเนาะ
มันฝาแฝด มองพอ
นี่แต่หน่อไม้
มีแตะหนอมีแตะหนอ
มาขยายหลายๆ ต้มก็แต่ ปีใหม่เด้อเลย ต่อน้ำใส่ มันสารพดเนาะ
เอาไว้ก่อน โอ้ย
อันนี้ก็ฟังเป็นหลัง สอนสอง
สองเอาหมดเลยบ่
นี่แหละคือน้อยแท้
พี่มาทางพี่ อึ๊บ
อันนั้นตัวน้อย
ปอ เต็มคู่อันตอน มันยาวกับอะไรล่ะยาย เออ เอาไปใส่กัน เดี๋ยวมันจะหาอันใส่บ่ได้เออ
จะเอาขี้ฝุ่นมาใส่อีกฝุ่นนะ โอ้นี่เป็นของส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 าม ยังบ่ยาว
โอ้ แหนงมันอันนี้ยายบ่แม่นหนอมัน เอาโลดแหนงมัน แล้วมันก็ซอย มันยาวขึ้นไปมันก็ซอย จั๊ว มา มา โอ้ยตาพิลึกสะอ่อน เต็มออนตอน หน่อไม้บงหวานอร่อยอร่อย แหนงมันเอารสยาย มันยาวมันยาวมันก็ซอยขึ้นไปเต็ก
เก็บผักหวานบ่
เออเก็บผักหวานเก็บอัน ตัดดอกบัว โหน ต้มก็ต้มแป๊บเดียวต้มอันนั้นมันยุบแล้วก็เอาเลยบ่ต้องทาให้มันนั้น เปื่อยบ่เปื่อยให้มัน ต้มสุกก็เอาเลย เพราะว่ามันไม่ขม ต้มง่าย ดังไฟขึ้นเธอเดียว หมด สามกอนี้ยังบ่ออก สามกอสุดท้ายยังไม่ออก บ้าเบิ่งหัว สะอ่อนบ่คะสะอ่อนบ่คะ บ่คะเบิ่งหัวใสนี่ จะใส่อบอวบเลยมือนี่ คุณยายว่าสิไปเบิ่งหน่อไม้ไผ่ป่านำ หน่อไม้ไผ่ป่าก็ตั้งสงกสงเงกอยู่ตัวอันตีนสวนพอ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
ไปเบิ่งทางเตา
ไปคุณยายจะไปดูไอ้นั่น ดูหน่อไม้ป่าสิไปดังไฟทาคุณยาย เอาไปน้ำอยู่บ่คู่นี่ยาย ไปคุณยายไปเบิ่งอยู่ตีนสะ บงมณิสารบงน้องนลินเลี้ยงควายพอ เดี๋ยวจะไปก่อไฟรอคุณยาย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปตัดหน่อไม้บงหวานกัน ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้แหละค่ะ ไปดังไฟก่อน คลิปนี้สวัสดีค่ะ อ๋อ เป็ดก็หองอยู่ยังไม่ได้ไปปล่อยเป็ด